ก็วันนี้นะครับครูอาร์ตครับโค้ชนะครับมาแล้วนะครับ อ่ะ เรานะครับเปิดธุรกิจนะครับสอนอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้นเจ็ดนะครับในที่นี้ครับทุกๆคนครับใครยังโสดครับยกมือ <laughs> ใครมีลูกแล้วไม่โสดแล้วยกมือซ้ายครับ ใครคิดไม่ออกยกสองมือเลยก็ได้นะครับโอเคครับแน่นอนครับทุกๆคนที่มีลูกนะครับรวมถึงผมเองเนี่ยก็อยากที่จะ ให้ลูกของเรามีอนาคตที่ดีถูกไหมครับอย่างพี่โหน่งครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะได้มีโหน่งน้อยลืมตาเราเริ่มคิดถึงอนาคตของลูกเราแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนครับ ว่าเราก็เป็นห่วงว่าลูกของเราอ่ะอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นครับสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราเองอ่ะผมเองก็คำนึงถึงเหมือนกันนะครับเราก็เลยมองว่าในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย เอ ไอ และ Coding เนี่ยมันจะมีผลกับเขามากๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาชีพเนี่ยจะ เกิดขึ้นไม่ได้หรือเขาจะต้องเอา Coding เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนนะครับผมก็เลยเปิดโรงเรียนนะครับแล้วก็มีหลักสูตรที่สามารถที่จะเริ่มการเรียนได้ตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปจนถึงจบม หก เลยนะครับเข้ามหาลัยได้เลยนะครับซึ่งสิ่งที่ผมสอนอยู่นะครับมีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกนะครับตั้งแต่เด็กเล็กนะครับเราจะสอนในเรื่องของการเขียนโค้ดประกอบหุ่นยนต์โดยใช้เลโก้ครับเขาใช้เลโก้เขาจะรู้สึกง่ายและเข้าใจได้นะครับได้พื้นฐานวิศวกรรมพอโตขึ้นมาครับเราสามารถจะบอกให้เขาเนี่ยสร้างชิ้นงานเป็นสามมิติได้นะครับรวมไปจนถึงการเขียนเกมครับไม่ใช่เล่นอย่างเดียวแต่เขียนเองได้นะครับและก็สร้าง portfolio เข้าไปสู่ระดับมหาวิทยาลัยที่เขาต้องการได้ครับส่วนที่สามครับเป็น service ที่เราเปิดมาเพิ่มเติมนะครับก็คือการสอน เอ ไอ เดี๋ยวนี้ไม่มี เอ ไอ ไม่ได้แล้วถูกไหมครับรวมจนถึงเราไม่ได้สอนแค่เด็กนะครับเราสอนผู้ใหญ่ด้วยนะครับเรามีอาจารย์สอนคนเก่งเพิ่มเติมอีกคนหนึ่งนะครับก็คืออาจารย์ทีมาช่วยผมด้วยนะครับ สิ่งที่เราแตกต่างนะครับแน่นอนครับเวลาเราสอน สอนจริงและต้องทำงานได้จริงครับเราไม่ได้สอนมั่วๆซั่วๆแล้วก็จบไปแบบ burn เวลานะครับไม่ได้สอนเอาลูกมาแล้วก็จบๆไปนะครับเขาจะต้องมีการวัดผลก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ แล้วผมก็มีในเรื่องของการที่ว่าตอนนี้เรามีหลักสูตรนะครับที่จะทำให้พาเข้าสู่อุตสาหกรรมการบินได้นะครับรวมจนถึงนะครับ partner ที่ผมเป็นทีมวิจัยพัฒนาหลักสูตรเนี่ยไม่ว่าในส่วนของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาคุณวุฒิวิชาชีพนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรวมจนถึง ราชมงคลกรุงเทพนะครับอันนี้ก็เป็น partner ของทาง Craftcode Robotics นะครับซึ่งสิ่งที่แตกต่างนอกเหนือจากหลักสูตรนะครับนั่นก็คือครูของเราเป็นครูปฐมวัยและเรียนเรื่องจิตวิทยามาด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าหน้าตาของเด็กๆแต่ละคนเนี่ยมีความรู้สึกสดชื่นสดใสและคุณพ่อคุณแม่เวลาเขาโพสต์ลงไปเขารู้สึกว่าลูกของเขาเนี่ยได้รับทั้งความรู้และมีความสุขในการไปเรียนครับผม นอกจากนั้นครับเราไม่ได้สอนแค่ที่โรงเรียนอย่างเดียวเรายังพาเด็กไปแข่งในระดับประเทศนะครับ เราได้เอ่อเป็นตัวแทนนะครับไปแข่งที่ไต้หวันในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจของทาง Craftcode Robotics ครับผม ใน ห้า ปีที่ผ่านมาครับ เรามีนักเรียนนะครับ ผ่านมือเราไปแล้วมากกว่า ห้าร้อย คนนะครับ และเราไม่ได้สอนในโรงเรียนที่เซ็นทรัลชั้น เจ็ด อย่างเดียวนะครับ เรายังมีความสามารถในการพาครูและก็อุปกรณ์นะครับ ไปสอนถึงโรงเรียนได้นะครับ เรามี reference อยู่ที่โรงเรียนอนุวิดาอยู่ตรงเมืองทองนี้เช่นกันนะครับ เด็กตั้งแต่ประถมหนึ่งไปจนถึงประถมสี่ครับ เรียนโดยใช้หลักสูตรของทาง Craft Code ครับผม สิ่งที่ผม looking for นะครับ ก็ตอนนี้เลยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยเรามองหาคุณพ่อคุณแม่ที่มีวิสัยทัศน์นะครับ พาน้องๆนะครับ ไปเรียนที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะกันนะครับผม ประโยคเปิดบทสนทนานะครับ แน่นอนครับ เอาง่ายๆเลยครับ อยากให้ลูกพี่นะครับ เรียน coding หรือใช้ เอ ไอ เป็นไหมนะครับ ผมนะครับเชียร์เลยนะครับ ผมมีเพื่อนเปิดสถาบันสอน เอ ไอ สำหรับเด็กเล็กนะครับ ชื่ออาจารย์อาครับ สถาบันเขาเก่งมาก เด็กๆ ได้รางวัลระดับประเทศนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยเลยนะครับ แล้วเราก็นัดให้เลยนะครับว่าลองนัดพาลูกไปทดลองเรียนฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆ บี เอ็น ไอ บอกได้เลยนะครับ ให้ลูกๆไปทดลองเรียนฟรีได้กับครูอาร์ตที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับผม Face to listen ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราได้ยินผ่านหูมาง่ายๆเลยครับ เราเจอทุกวันเลยครับว่า โอ้โห ลูกๆ เอาแต่เล่น iPad ทำยังไงดีนะครับ หรือบางที โอ้ยไม่รู้ว่าลูกจะชอบอะไร จะชอบนู่นชอบนี่ชอบนั่น ก็ได้ยินมาก็บอกมาได้นะครับ หรือถ้าอยากให้ลูกเรียน coding ไม่รู้จะเริ่มยังไง ทุกอย่างนี้ครับ มาหาครูอาร์ตได้เลยนะครับ reference มาได้เลยนะครับ misconception ครับ เราเจอบ่อยๆเลยครับ ที่ผมเจอก็คือ ไปเรียนที่ไหนก็เหมือนกันแหละ โอ้โห เปิด coding กันทั่วบ้านทั่วเมือง มาเลยครับ ต้องบอกเขาครับว่าของครูอาร์ตนะครับ สอนมีจิตวิทยา เด็กเรียนแล้วมีความสุขนะครับ ที่ผ่านมาได้แชมป์ระดับประเทศเลยนะครับ และอีกอันหนึ่งที่ผมเคยเจอบ่อยๆก็คือ โอ้โห มันต้องเรียนด้วยเหรอ ไอ้พวกนี้ไปเรียนภาษาดีกว่าไหม ไปเรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษ บอกใช่ครับ เราอยากเรียนภาษาให้ลูกเรียนเพราะว่าเราอยากให้เขาสื่อสารเป็นสากล ถ้าเราอยากให้เขาคุยกับเทคโนโลยีได้ เราก็ต้องให้เขาเนี่ยรู้ภาษาที่จะสื่อสารกับระบบได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกับลูกเราและติดตัวลูกเราไปจนเขาสามารถจะเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมได้นะครับ สุดท้ายครับสิ่งที่ยังไม่ match สำหรับทาง Craft Code Robotics นะครับ ก็คือตอนนี้เรายังไม่สอนออนไลน์นะครับ และเราต้องการผู้ปกครองที่สามารถจะส่งลูกไปเรียนที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะได้เท่านั้นนะครับ สุดท้ายครับก็เป็น คิว อาร์ Code นะครับที่สามารถจะลองสแกนเข้าไปครับ ก็จะเป็น Facebook ซึ่งเราจะมี Activity อยู่บนนั้นตลอดเวลาเลยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ห้า นาทีของผมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ แล้วก็ขอเชิญไปที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ